สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้านะคะ ช่องพังฟ้าใส Family นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้อ่า ควานไดมอนด์นะคะ ไดมอนด์ครับสวัสดีครับก่อน วันนี้น้องไดมอนด์ขี่แม่แสนรักนะคะ วันนี้ก็จะออกมาสายนิดนึงนะคะ ก็ ประมาณแปดโมงนะคะ ปกติจะออกมาเช้า วันนี้เออแม่แหม่มกับพ่อล้วนนะคะ วันนี้แม่แหม่มกับพ่อล้วนนะคะ ก็ปลูก ปลูกหญ้านะคะ แล้วก็รดต้นหญ้ารดน้ำต้นหญ้านะคะ ก็จะออกมาสายนิดนึงค่ะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ ไม่แวะกันเลยนะคะ ไม่ค่อยแวะข้างทางเท่าไหร่นะคะ ถ้าออกมาสายจะร้อน ก็จะไม่ค่อยแวะเท่าไหร่นะคะ น้องรุ่งนะคะ โอ้ยโทรศัพท์เป็นไรเนาะ ขออภัยด้วยนะคะ
ไม่ใช่มันแบตหมดหรอก แบตหมดมันก็เป็นอย่างนั้น
อ่าน้องได้รุ่งเห็นอะไรเอ่ย
น้ำ
เห็นใครเอ่ย น้องได้รุ่งอ๋อ น้องรุ่งฟ้าเห็นใครเอ่ย ขออภัยด้วยนะคะ แม่แหม่มพูดผิดนะคะ น้องรุ่ง เสียงนี่เห็นเหมือนเห็นเอ่อ พี่กาแฟไอพี่ปีโป้เลยนะ
ลงเล่นน้ำเถอะ
เฮ้ยมันจะพาไปไหนครับ
ไปลงน้ำ
ช้างไปลงน้ำนะคะ น้องไดมอนด์ทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก
ก็นอนไง
ไปนอนเหรอครับ
ก็นอนได้
ระวังด้วย
แล้วก็ตามน้ำอยู่ โอ้ยแม่พี่ หย่อนจะน่ารัก ว่าเนอะ
พี่กาแฟพี่ปีโป้นะคะ มารอแล้วนะคะ
แก้วแก้วแก้ว
พี่ปีโป้กับน้องรุ่งนะคะ อ้าวพี่ปีโป้พี่ปีโป้ไม่กลัวเหมือนกัน ดูค่ะพี่ปีโป้ไม่มีท่าทางว่าจะกลัวเลยนะคะ เฉยเลย ดูค่ะน้องรุ่งไปเลยนะคะน้องรุ่ง ไม่มีกลัวเลยนะคะน้องรุ่งของเรานะคะ นู่นค่ะเล่นน้ำอยู่ทางนู้นนะคะ อืมค่ะ ไปคนเดียวเลยนะคะน้องรุ่งไม่กลัวเลยค่ะ พี่พอใจก็สนุกใหญ่เลยนะคะเล่นน้ำ ดูค่ะ น้องไดมอนด์อยู่นู่นนะคะ น้องไดมอนด์เล่นน้ำอยู่นู่นนะคะคนเดียว นะคะ ไม่ยอมนอนกันเลย นอนแต่น้องรุ่งกับ น้องพอใจนะคะ
Oh my god! Oh my god!
นอนลง เร็ว นอนลง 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 ส่วนกาแฟนะคะ รออยู่ตรงนี้นะคะแช่น้ำรอนะคะ กาแฟนะคะ รออยู่นะคะ พูดผิดอยู่เรื่อยเลยนะคะปีโป้นะคะขออภัยด้วยนะคะขออภัยพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ปีโป้นะคะ ก็จะติดปากกับกาแฟนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ พูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยเลยนะคะ ไม่ยอมนอนกันเลยนะคะแม่ๆทั้งสาม พอล้วนต้องลงไปเองแล้วนะคะ ไม่นอนอาบน้ำนะคะ
นอนลง เย็บ นอนลง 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 นอนเนี่ย เดี๋ยวนอนลง ไปนอนลง นอนลง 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 ไปถอย นอนลง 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 เย็บลง เย็บ ถอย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  ถอย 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 เฮ้ย นอนลง เย็บลง เย็บ
สำหรับการติดตามนะคะ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับครอบครัวของน้องรุ่งด้วยนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเราชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ